อยู่จากลมอะไรเกม roblox ครับโหมดฆ่าตัวตายของโหมดทำร้ายตัวเองนะโหมดใครตัวบัลเลอร์วะเนี่ย เดี๋ยวกูขยะเดี๋ยวผมจะกินยาขยายใหญ่ไปหนึ่งนะ นี่ขยะประมาณนี้แค่นี้แล้วก็เอ้ยเขียแล้วก็
นายอยู่ไหนอะนายไหน ตัวนายสังเกตตรงในอันยาวเห็นขาไก่
เออ เดี๋ยวกูจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งโอ้ เดี๋ยวกูจะลงมานะ
ไอ้เขาหยิบกูเฉยเลย
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้โตช่วยด้วย
เพื่อน แกพาคนอื่นไปตายกูจะฆ่ามึงเอง ย่อ เมื่อกี้เป็นอะไรอะ ไป โอเคออกละแล้วกูจะเข้าไปในตึกสีฟ้าอันนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลงมา
กูอยากให้ทำอย่างขึ้นให้นายมองเห็นฉัน
นี่แล้วก็ลงมาจากบันได
ลงมาจะเป็นแบบม้วนๆป่ะ
เออม้วนๆนั่นแหละ เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะดูมึงเอ้าตึกสีฟ้านี่
นี่แหละเดี๋ยวกูจะตรงนี้แหละต้าตรงตึกเนี่ยตรงเหล็กอะ
โอ้โหใครแม่งตัวเบลเลอร์วะ นายอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ไงไม่กูค้างตรงเหล็กกันเนี่ย
เหล็กเหรอไหนไม่เข้าใจไม่เห็น
ไอ้เชี่ยตรงมาแล้วตรงใส่เครื่องปั่นพอดีเลยเออโดนปั่นเออ โหดูนางดิเฮียกูตายท่าอย่างเงี้ย พิเศษมากเลย อุ้ยโห เพื่อนหลับบอกมาใส่ไว้สัก ไม่เป็นไรเอาไปใส่เครื่องปั่นนะใครมัน <laughs> ลอยในเครื่องปั่นน่ะ ทำไมกูอยู่ในเครื่องปั่นวะเนี่ย
เออเพื่อนมึงทำอะไรมึงเนี่ย
เพื่อนมันเนี่ยอันนี้ไม่ปีนบันไดมาบันไดมา
อะไร
ลงไป นี่เนี่ย
อะไร บาย
เนี่ยดูเพื่อนนอนปั่น ดูเพื่อนนอนปั่นครับผม <laughs> ไปไหนเนี่ยมึงเนี่ย เพื่อนตายเอาผมหยิบแม่ง เดี๋ยวจะพามึงไปโดดน้ำเลยแล้วกันนะ กดตรงนี้นะแล้วเราจะพาไปที่ตรงวาร์ปแล้วกัน เอาอี หยิบคนมันน่าลำบาก มึงขึ้นมาขึ้นบันไดมาเพื่อนเดี๋ยวกูจะพามึงไปเล่น กูจะพามึงไปเล่นน้ำ มึงอยู่ไหนนะฮะ มาตัวไหนไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวกูจะอุ้ย มันนอนตายตรงนี้ฮะ
โอ้ยจะแกล้งเขาซะหน่อย
โอ้ย ตายแล้วตายผมตื่นแบบผมตายถาวรเลยอะ
โอ้ไม่นะเพื่อนกูต้องว่ายน้ำมาหาเพื่อนก่อน <laughs> เพื่อนจะพาไปออกเดทนะ
กูขึ้นก่อนได้ไหมกูขึ้นก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งหยิบกูอีก
โอ้โห
กูมานี่แล้วเนี่ย
เฮ้ยลงเลยโอ้โห24
ฉันจะพานายไปกิน
ไปด้วยอ้าวไปด้วย อ้าวไอ้เหี้ยเลย นี่ทำไม นี่ทำไม เพราะผมนอนนิ่งอยู่เนี่ย
ฮะ ไหนวะ
ลงมาในเครื่องปั่นเลย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเห็นใครลอยวะ อุ้ยโอ้โหเหี้ยคนตัว แล้วมึงขึ้นบนหลังคาบ้านใครนะ ไปขึ้นไปแล้วกูจะลงตรงนี้นี่เดี๋ยวเรามาลงห้องกันดีกว่า เนี่ย โอ้โหเดี๋ยว
ว้า
แม่งแขนกูก็ติดง่ายเกิน เดี๋ยวกูจะดูมึงตกมา
ว้า ลงไปแล้วเครื่องปั่นดีกว่า
กูรู้มาอะไรเหี้ยเครื่องปั้น เครื่องปั้น ใส่สัตว์หยิบแม่งเลย พอหยิบคนนั่นก็ชอบมัวๆไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้โอ้ what the fuck เหี้ยตกมา
เขาหยิบกูเขาหยิบกูลง
เอ้ยโอ้ แล้วกูกระเด็นไปไหนของกูเนี่ย
ไอ้โตเขาก็เดินตามกูอยู่ เขาหยิบกูแล้ว เขาหยิบกูซะขึ้นมาเหมือนเดิมไม่ อุ้ยอุ้ย
วิ่งเร็วจังวะวิ่งอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าใครตัวผอมฮะ
นั่นอยู่ไหนวะ
อยู่บนจำต้นอาชีพที่เกิดแล้วแน่กูเห็นแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวบอกนั่นไงกูว่าแล้วเขาหยิบกูไปไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าจะกินกูหลุดต่ออ๋อไม่ใช่พากูไปเครื่องปั่นอะ ว้า นายอยู่ไหนเขาจะหยิบแกไปลงเครื่องปั่นนะแล้วใครมันนอนแอร์แมนตรงนั้นมันน่าจะชิบหายเลย นี่คือ อะไรวะ5 Robux
ถือกล้องอะไรอ่ะเพื่อน
อ๋อเขาถือกล่องนี่ผมมีเซอร์ไพรส์ไม่นี่ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ
ว้า ไม่
พี่ไก่กูไหม ตัวเล็ก
อยู่ไหนวะไม่เข้าใจ
นี่ มีใครมา เหมือนจมน้ำเลย หยิบนี่ นอน เด็กก็ได้จมน้ำเสียชีวิตลง ไหนกูไม่เนี่ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ นี่คืออะไร
ก็ ดูศพดิผมเริ่มใหญ่ขึ้น ตัวผมเริ่มใหญ่ขึ้นนะเห็นไหม
เห็น มองไปข้างบน โอ้โหยังใหญ่อะ โอ้โดนทับ
แล้วจะมีรถบังคับว่ารูปภาพมันทำไมเนี่ย ผมเริ่มเล็กลง
ตัวคนเล็ก วิ่งไปวิ่งไปแล้วก็นอน
มึงเห็นกูไหม
อยู่ตรงเครื่องปั่นน่ะมีใครอยากปั่นกูไหมกูให้ปั่นเลย
นายเราคือป่าแล้วเดี๋ยวผมลอยมาหา
นี่กูจะนอนตรงนี้นี่นอนตรงเครื่องปั่น
นายมองเข้าไปข้างบนเร็วๆ
มีใครอยากปั่นกูไหม เดี๋ยวกูปีนเข้ามาอีกก็ได้มั้ย ฮ่าสไปเดอร์แมน แต่อย่ามึงดูจากปั่นข้างนอกนะ
โอเค ผมลอยก่อน เอ้ยเอื้อย
ใครวะเนี่ยยกแม่งเอาไอ้เหี้ย ไอ้ที่นี่แม่งตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วกูตัวเล็ก มีใครอยากลงไปตรงเครื่องปั่นไหมเนี่ย
ไม่นะ
นี่อยู่ตรงบันไดเนี่ยบันไดสองชั้นเนี่ยแล้วก็ลงมา
ตัวนายมาเข้ามาข้างบน
ฮะ เดี๋ยวใครเกาะคอตรงเนี้ย ไอสัตว์ ปะปีกันเลยปะแบบปีกันคนละคู่เลย เดี๋ยวกูจะพามึงไปตายซะปะตายมึง
เดี๋ยวต้นลงพร้อมกันดีกว่า ไปแล้ว
ไปตึกสีฟ้าดีกว่าเพื่อจะลงเหล็กขั้นที่สอง โอ้ช่วยด้วยตาย เฮ้ย
อ้า
เจอใหม่ในตอนที่5